กล้วยทอดกล้วยทอด กล้วยทอดแอบแม่อยู่ในกล่องใช่ไหม อันนี้ชายอะไร ชายเอ ชายเออยากมีส่วนร่วม ดูดีอยู่ไหนลูกหนูดี มาเล่นกับแม่กล้วยทอดไหม มาเล่นกับแม่กล้วยทอดหน่อยลูก อันนี้ชายอะไร ชายซี ชายเอชอบคุย ชอบคุย เล่นกับแม่ไหมคะไปเล่นกับแม่กล้วยทอด อือหือ <laughs> สนุกเลย สนุกเลยอ่ะอ่ะ กิ้งเลยลูก ตะกร้ากิ้งเลยลูก วันนี้แกหาทำห้องให้ใหม่เลยลูก ทำห้องให้ใหม่น่ารักจังเลยอ่ะ สนุกกันใหญ่เลย ไปทอด ไปทอดไม่ค่อยสบาย อืมอ่ะ สนุกกันใหญ่เลยอ่ะกินน้ำมาลูกกินน้ำเก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก อ่ะ ชายบีชายบีโชว์ตัวอ่ะชายบีชายซี แล้วก็ชายเออ่ะ อ่ะลูกอ่ะน่ารักทุกคนเลยน่ารักทุกคนเลยลูกโอ้ย อืม